สวัสดีจ้า ใครที่ใช้ครีมขาวโลชั่นขาวอยู่ตอนนี้นะคะ ต้องฟังให้ดีค่ะ ว่าเรามีอาการ ห้า อย่างนี้หรือเปล่านะคะ ข้อแรก เรารู้สึกว่าผิวบางลง บางนะคะ ไม่ได้ขาวนะคะ ผิวบางสังเกตง่ายค่ะ เราจะเห็นเส้นเลือดสีเขียวๆข้างล่างเยอะขึ้น เห็นชัดขึ้นนะคะ หรือไปเทียบกับเพื่อนที่ขาวก็ได้ ที่ขาวจริงๆอ่ะ คนผิวขาวอะค่ะ ว่าขาวเราขาวเขาเหมือนกันไหมนะคะ เขาขาวอ่ะจะไม่เห็นเส้นเลือดข้างในนะ แต่ของเราอ่ะจะเห็นเส้นเลือดสีเขียวๆนะคะ อันนั้นเรียกว่าผิวบางนะ ไม่ใช่ขาวนะคะ สองค่ะ ผิวบริเวณข้อ ข้อนิ้วมือ ข้อนิ้วเท้า ดำขึ้น คล้ำขึ้นกว่าปกติค่ะ สามค่ะ เวลาโดนแดดรู้สึกว่าผิวเราแสบร้อนมากกว่าปกตินะคะ อันที่สี่ เนื้อเยื่ออ่อนๆบริเวณ ขาอ่อนด้านใน ต้นแขนด้านใน มีลักษณะแตกลายเหมือนคนที่อ้วนแล้วมาผอมอะค่ะ ผิวหนังแตกเหมือนคนท้องแบบนั้นนะคะ อันที่ห้า มีผื่นแดง ผื่นจ้ำตามตัวเวลาโดนแดด โดยที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ ถ้าใครมีข้อห้า ห้าข้อนี้นะคะ รีบหยุดใช้ทันที เพราะว่าสารขาว โลชั่นขาว ครีมขาวนั้นผสมสารปรอทแน่ๆค่ะ เพราะว่าสารปรอทนะคะ เป็นสารที่ก่อมะเร็ง แล้วก็เป็นโลหะหนัก เป็นสารมีพิษที่มีหน้าที่ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวค่ะ เมื่อมีการยับยั้งเม็ดสีผิวเราจะรู้ ผิวเราจะดูแลขาวขึ้น เพราะว่ามันจะบางลง ไม่เห็นเม็ดสีผิวไงคะ มันจะบางลงนะคะ แล้วก็ผิวอ่อนแอ ทำให้เวลาโดนแดดรู้สึกแสบร้อน แล้วก็เป็นผื่นได้ง่ายนะคะ แล้วก็ผิวอ่อนๆตรงไหนที่มันอ่อนมันก็สามารถแยกแตกระแหงค่ะ เพราะว่ามันผิวบางไงคะนะคะ สารปรอทอันตรายอันตรายมากๆ เพราะว่าเป็นสารก่อมะเร็งนะคะ อ่า มีการสุ่มตรวจครีม สี่สิบเจ็ด ยี่ห้อ พบ สิบ ยี่ห้อ มีการแอบใส่สารปรอทนะคะ น่ากลัวมากค่ะ เพราะว่าสารปรอทเนี่ยสามารถซึมเข้ากระแสเลือดนะคะ แล้วก็ทำไปทำลายระบบประสาท สมอง หัวใจ หลอดเลือด ตับไต โอ้ย พังหมดเลยล่ะค่ะ จะบอกให้นะคะ นอกจากนี้แล้ว คุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็ใช้ครีมขาวนะ ครีมตัวนี้สารปรอทตัวนี้ค่ะ สามารถดูดซึมไปที่ลูกทำให้ลูกพิการได้นะคะ ระวังให้ดีนะคะทุกคน ครีมตอนนี้เคลมว่าไม่มีสารปรอท แต่ถ้าใช้แล้วมีอาการเหมือนที่หมอว่านะคะ ปรึกษาแพทย์ก็ได้ค่ะ คุณหมอเขาจะรู้นะคะ ว่าอันไหน อ่า คุณใช้ครีมที่มีสารปรอทมาแน่ๆ คุณหมอเขาจะรู้นะ เราไปปรึกษาแพทย์ดูก็ได้ค่ะ ถ้าเรามีอาการผิดปกตินะคะ หรือเราสังเกตเองนะคะ ฟังคลิปนี้แล้วก็สังเกตเองมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลิกเลยค่ะ ห้ามใช้นะคะ ใครชอบคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ แชร์ให้หมอ ไลค์ให้หมอกดหัวใจให้หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ